เพื่อนๆ จ๋า นี่แหละดอกกุหลาบที่ยายกบบอกว่าจะพามาชมแบบดอกกุหลาบสวยงามเพื่อนๆ อันนี้กำลังออกดอกตูมเพื่อนๆ จ๋า กำลังออกดอกตูมเนาะ ก็ดอกเป็นสีแดงเพื่อนๆ จ๋า อันนี้จะเป็นดอกสีชมพูเพื่อนๆ ดอกสีชมพูสวยมากๆ เลยเพื่อนๆ จ๋า สวยงามเนาะเพื่อนๆ เนาะ อู้ ดูพี่เหมาะกันเพื่อนๆ เห็นแล้วอันสดใสเนาะเพื่อนๆ เนาะ เห็นแล้วสดใสสดชื่นเนาะเพื่อนๆ จ๋า ดอกกุหลาบแสนสวยของยายกบก็กำลังออกดอกกันเพื่อนๆ จ๋า กำลังออกดอกตะมุตะมิเพื่อนๆ ตะมุตะมินี่ หลายดอกหลายๆ สีเพื่อนๆ จ๋า กำลังออกดอก บางดอกก็อาจจะบ่สวยเพราะว่าแมงมากินเนาะเพื่อนๆ นี่ อันนี้เป็นสีชมพูเพื่อนๆ จ๋า เป็นสีชมพูจางๆ อ่อนๆ เนาะเพื่อนๆ เนาะ สีชมพูจางๆ อ่อนๆ หลายเพื่อนๆ จ๋า สีชมพูจางๆ อ่อนๆ หลายสีเนาะเพื่อนๆ เนาะ อาจจะมองบ่ถนัดเท่าไหร่เพื่อนๆ จ๋า อาจจะมองบ่ถนัดเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นสีชมพูคือกันเพื่อนๆ แต่ว่ากลีบดอกเขาบ่คือกันเด้เพื่อนๆ จ๋า กลีบดอกเขาไม่เหมือนกันเนาะเพื่อนๆ เนาะ อาจจะแตกต่างกันไปจ้า มาดอกแกลดิโอลัสของยายกบนี่แหละเพื่อนๆ เอ้ย ดอกแกลดิโอลัส อันร้านค้ากัน บอกว่าผสมหลายๆ สีมาให้ยายกบเพื่อนๆ ยายกบดูแล้วบ่แม่นดอกเพื่อนๆ จ๋านี่ อันร้านค้าเอาแต่ดอกสีอันส้มมาให้ยายกบนี่แหละเพื่อนๆ ได้แต่ดอกสีส้มเพื่อนๆ เอ้ย ดอกแกลดิโอลัสของยายกบกะได้แต่สีส้มนี่ ออกมาต้นไหนก็เป็นสีส้มเบิดเพื่อนๆ ออกมาต้นไหนก็เป็นสีส้มเบิด นี่เห็นบ่ที่อันต้นที่บานก่อน เริ่มเหี่ยวแล้วเพื่อนๆ เหี่ยวแล้ว บานได้หลายวันอยู่เด้เพื่อนๆ จ๋า ยายกบพาเพื่อนๆ มาชมความสวยงามแบบธรรมชาติได้ส่ำนี้เลยเพื่อนๆ จ๋า ไปจ้า มันร้อน